ตอนที่สี่ความช่วยเหลือจากนางกำนันเช้าวันถัดมาข้ามาพบท่านอ๋องรบกวนพี่ทหารผู้ใดผู้หนึ่งไปรายงานให้หน่อยนะเจ้าคะทันทีที่เดินทางมาถึงหน้าจวนของเฉินตงหยางอ้ายชิงก็รีบละหล่ำละลักกล่าวบอกทหารยาม ซึ่งทำหน้าที่เฝ้าอยู่บริเวณด้านหน้าตำหนักด้วยอาการร้อนใจดวงตากลมโตมองหน้าทหารยามทั้งสองสลับกันไปมาอย่างเฝ้ารอทว่าอีกฝ่ายท่าทางดูไร้วี่แววว่าจะขยับกายไปไหนแถมยังมองจ้องอ้ายชิงกลับด้วยสายตาดูแคลน อ้ายชิงก้มลงสำรวจตรวจดูร่างกายจึงพบถึงสาเหตุของสายตานั่นเมื่อวานนางถูกเหล่านางกำนันใจดำจับขังแถมเมื่อคืนยังเอาแต่คิดหาคำพูดมากมายมาวอนขอความช่วยเหลือจากอ๋องเฉิน พอเช้าวันนี้จึงรีบเดินทางออกจากวังหลวงมายังที่นี่ไม่ทันได้สังเกตว่าสภาพตนเองทรุดโทรมมากเพียงใดเสื้อผ้าชั้นดีที่สวมใส่เปรอะเปื้อนคราบสกปรกแถมยังมีรอยขาดแหว่งจากการหลบหนีออกจากห้องเก็บฟืนอีก จึงไม่แปลกหากทหารสองนายนี้จะมองนางราวกับเป็นขอทานข้าเป็นนางกำนันขององค์หญิงซูวามีเรื่องด่วนต้องการพบท่านอ๋องจริงๆพวกท่านช่วยข้าหน่อยเถอะนะอ้ายชิงวอนขออีกครั้งนางแสดงสีหน้าว้าวอนอย่างน่าสงสาร ทว่าจิตใจคนยากแท้อย่างถึงยากจะพบเจอคนที่จิตใจดีมีเมตตาเหอะ ถ้าสารรูปอย่างเจ้าเป็นนางกำนันในวังข้าคงเป็นขุนนางชั้นสูงไปแล้วไปไปไปหาขอทานที่อื่นอย่ามาเกะกะสร้างความวุ่นวายแถวนี้นอกจากจะไม่ช่วยเหลือทหารสองนายนี้ยังดูแคลนอ้ายชิงอย่างชัดเจน พวกเขาใช้ทวนที่ถืออยู่ดันร่างเล็กให้ถอยหลังออกจากหน้าประตูตำหนักด้วยความสูงที่มีไม่มากนักส่งผลให้ช่วงขาสั้นๆก้าวตามแรงดันไม่ทันอ้ายชิงจึงล้มหงายหลังลงกับพื้นก้นจ้ำเบ้า ใบหน้าสวยที่เปื้อนคราบเขม่าเยเกด้วยความรู้สึกเจ็บบั้นท้ายทหารทั้งสองนายหันหลังกลับไปประจำที่ของตนสายตาทอดมองสตรีซึ่งยังคงนั่งกองอยู่บนพื้นด้วยสายตาเหยียดหยามอ้ายชิงค่อยๆหยัดกายลุกขึ้นปัดฝุ่นบนอาภรณ์ออกแหงนหน้ามองป้ายตำหนักหมิงหวังอย่างผิดหวังที่ไม่อาจเข้าไปด้านในได้ข้าคงต้องกลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่สินะอ้ายชิงเบนสายตากลับมาจ้องมองทหารเฝ้ายามอีกครั้ง ดูท่าแล้วหากอยู่ในสภาพนี้คงไม่มีโอกาสได้เข้าไปด้านในแน่ๆนางจึงตัดสินใจหันหลังเดินกลับทางเก่าร่างเล็กเลือนลับไปได้เพียงไม่นานประตูหน้าตำหนักหมิงหวางก็ถูกเปิดออกจากบุคคลซึ่งอยู่ด้านใน ปรากฏร่างสูงโปร่งกำยำของเฉินตงหยางแต่งกายด้วยอาภรณ์สีดำรัดกุมคล้ายจะออกไปทำบางสิ่งด้านนอกโดยมีเฟยฉีเดินถือคันธนูและกระบอกเก็บลูกศรตามหลังออกมาคารวะท่านอ๋อง ทหารเฝ้ายามทั้งสองกล่าวทักทายผู้เป็นเจ้านายด้วยความเคารพเฉินตงหยางเพียงแค่ยักหน้าเล็กน้อยตอบรับขณะเฟยฉีเดินไปจูงม้าสองตัวที่ผูกไว้ข้างๆมาให้ข้าจะออกไปล่าสัตว์ที่เชิงเขาหลังจวนสักสองสามวัน ใครมาพบหากมีธุระสำคัญให้แม่นมเป็นคนรับเรื่องไว้สั่งการเสร็จจึงกระโดดขึ้นขี่ม้าด้วยท่วงท่าทะมัดทะแมงควบตะบึงทะยานไปด้านหน้าอย่างรวดเร็วโดยมีเฟยฉีตามประกบไม่ห่าง เฉินตงหยางจิตใจว้าวุ่นสับสนไม่เป็นอันทำอะไรแม้กระทั่งนอนก็ข่มตาให้หลับลงไม่ได้วนคิดถึงแต่เรื่องของโจซูวาอยู่ทุกชั่วขณะหายใจเกิดความเป็นห่วงกังวลอยากทราบข่าวคราวของนางทว่ากลับไม่กล้าส่งคนไปตามสืบ เลือกที่จะเก็บความคิดฟุ้งซ่านเอาไว้ในใจเพียงลำพัง หากปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปโดยไม่จัดการอันใดดูท่ามีหวังงานราชงานหลวงต่างๆอาจทำไม่สำเร็จ เฉินตงหยางจึงตัดสินใจไปทำในสิ่งที่โปรดปรานอย่างการท่องป่าล่าสัตว์หาเก้งกวางให้แม่ครัวในจวนปรุงอาหารเลิศรสไว้ทานดีกว่าเผื่ออาการว้าวุ่นใจอาจจางหาย กลับมาแล้วเรื่องราวทั้งหมดคงเข้าที่เข้าทางอย่างที่ควรจะเป็นสองชั่วยามสี่ชั่วโมงถัดมาอ้ายชิงกลับมาปรากฏตัวที่หน้าตำหนักหมิงหวางอีกครั้ง การเปลี่ยนอาภรณ์ของนางนี้ได้กินเวลานานปานนั้น ทว่ากว่าจะปลีกตัวหลบหนีสายตานางกำนันใจร้ายออกมาได้ก็เล่นเอาอ้ายชิงเสียเหงื่อไปมาโขอยู่เหมือนกันเอ๊ะ เจ้าคือสตรีคนเมื่อเช้านี่นาทหารยามคนหนึ่งใช้สายตาเพ่งพินิจอ้ายชิงตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าทำสีหน้าครุ่นคิดอยู่ทั่วครู่ก่อนเอ่ยขึ้นต่ออยู่ในสภาพนี้ค่อยดูเหมือนนางกำนันในวังหน่อย ยายต้องเพียงแค่เหมือนด้วยก็ข้าเป็นนางกำนันจริงๆดูซะคราวนี้อ้ายชิงจะไม่ยอมโดนดูถูกดูแคลนอีกแล้วนางเอาตราประจำตำหนักหุ้ยหลิงติดกายมาด้วยจึงรีบควักแผ่นหยกออกจากเอวแสดงให้ทหารยามโง่งมดู พอทั้งสองเห็นก็หน้าถอดสีเหงื่อแตกคลั่กสายตาเลิกลากอย่างหวาดกลัวความผิดที่ก่อไว้ขออภัยแม่นางด้วยข้าน้อยมีตาหามีแววไม่ว่าแต่แม่นางมีธุระอันใดให้พวกข้าช่วยเหลือกัน ทหารยามทั้งสองยกมือขอโทษขอโพยอ้ายชิงเป็นการใหญ่ท่าทางแข็งกร้าวเหยียดหยามที่เคยแสดงใส่ก่อนหน้าแปรเปลี่ยนเป็นอ่อนน้อมในชั่วพริบตาเมื่อทราบสถานะของนางข้าต้องการพบท่านอ๋อง อ้ายชิงเก็บตราหยกกลับเข้าที่เดิมรีบแจ้งความประสงค์อย่างร้อนใจ ขออภัยด้วยแม่นางท่านอ๋องเพิ่งออกไปล่าสัตว์กับท่านเฟยฉีเมื่อสองชั่วยามสี่ชั่วโมงก่อนนานหรือไม่แล้วจะกลับเมื่อใด ท่านอ๋องแจ้งว่าอีกสองสามวันขอรับหากแม่นางมีธุระสำคัญแม่นมจะเป็นคนรับเรื่องเอาไว้หากกลับมาแล้วนางจะเป็นคนรายงานท่านอ๋องเองเกิดความวิตกกังวลอย่างหนักขึ้นในหัวใจดวงน้อย หากรอนานปานนั้นองค์หญิงของนางได้นอนหนาวตายอยู่ในคุกโสโครกนั่นแน่ๆไม่ได้การล่ะ อ้ายชิงต้องลงมือทำอะไรสักอย่างพวกท่านพอจะทราบหรือไม่ว่าท่านอ๋องไปล่าสัตว์ที่ใด เชิงเขาหลังจวนขอรับขอบใจพวกท่านมากเมื่อรู้จุดหมายอ้ายชิงจึงรีบเดินทางไปในทันที นางขี่ม้าไม่เป็นเพราะฉะนั้นหนทางเดียวที่จะไปได้คือเดินภูเขาที่เฉินตงหยางออกไปล่าสัตว์แม้จะอยู่หลังจวนทว่าระยะทางไม่ใช่ใกล้ๆอย่างที่คิดหากขี่ม้าก็ใช้เวลาร่วมชั่วยามสองชั่วโมงกว่าจะถึง ไม่ต้องพูดถึงสองขาของคนเดินไปเองคงใช้เวลาหลายชั่วยามอย่างแน่แท้ แม้หนทางจะยาวไกลและเหน็ดเหนื่อยเพียงใดแถมเป็นสตรีเดินทางกลางป่าเขาคนเดียวย่อมเสี่ยงอันตรายไม่ใช่น้อยแต่อ้ายชิงก็ไม่ย่อท้อหรือคิดจะหันหลังกลับนางมุมานะเดินต่อจนในที่สุดก็มาถึงจุดหมายจนได้ แม้เวลาจะล่วงเลยมาจนท้องฟ้าเริ่มมืดสลัวแล้วก็ตามทีทว่าอุปสรรคไม่ได้มีเพียงแค่ระยะทางอย่างเดียว มาถึงแล้วก็จริงแต่อ้ายชิงไม่รู้จะไปตามหาเฉินตงหยางได้จากมุมไหน ภูเขาทั้งลูกนางจะรู้ได้เยี่ยงไรว่าเขาอยู่ส่วนไหนของมันเกิดความท้อแท้ในหัวใจดวงน้อยร่างเล็กเหน็ดเหนื่อยเต็มที่ไร้เรี่ยวแรงจะเดินต่อเพราะพลังที่มีหมดไปกับการเดินทางระยะไกลอ้ายชิงทรุดกายนั่งยองๆกับพื้นดินยกมือทั้งสองข้างปิดใบหน้าสวยหวานพลันน้ำตาแห่งความสิ้นหวังรินไหลอาบแก้มอ้ายชิงมุ่งมั่นจะช่วยเหลือโจซูวาให้ได้ทว่าหลายๆสิ่งก็ดูไม่เป็นใจเลยสักอย่างตอนนี้นางรู้สึกเหนื่อยล้าเหลือเกิน แต่พอคิดถึงผู้เป็นเจ้านายที่นอนหนาวอยู่ในคุกพลันมีพลังฮึดสู้ขึ้นมาอีกหนมือเล็กปาดน้ำตาทิ้งออกจากพวงแก้มพยุงกายลุกขึ้นใช้เรี่ยวแรงที่เหลืออยู่ทั้งหมดก้าวขาเดินหน้าต่อ คำสัญญาที่นางได้ให้ไว้กับโจซูวาอ้ายชิงต้องทำให้ได้และเหมือนสวรรค์จะไม่ได้ใจร้ายเสมอไป เมื่อเดินลึกเข้ามาในป่าเพียงนิดเสียงบุรุษสองคนซึ่งกำลังพูดคุยกันก็แว่วดังออกมาให้ได้ยิน เมื่อสาวเท้าเข้าไปใกล้แหล่งกำเนิดเสียงมากขึ้นก็ยิ่งเริ่มชัดเจนร่างสูงโปร่งกำยำของบุรุษสองคนกำลังนั่งล้อมกองไฟย่างสัตว์ที่ล่ามาได้กันอยู่ไม่รอช้าอ้ายชิงรีบส่งเสียงร้องเรียกอย่างตื่นเต้นดีใจ ท่านอ๋องอ๋องเฉินเพคะสองขาเล็กแทบสิ้นเรี่ยวแรงต้องใช้มือพยุงตนเองกับต้นไม้ข้างทางเสียงที่เปล่งเรียกก็แหบพร่าเพราะกระหายน้ำมาหลายชั่วยามแม้จะเบาราวสายลมพัดผ่าน ทว่าเฉินตงหยางที่มีสัมผัสว่องไวก็จับสังเกตได้เขารีบหันมองหาต้นเสียงจึงพบสตรีท่าทางอ่อนล้ากำลังกึ่งเดินกึ่งวิ่งเข้ามาใกล้เจ้าเป็นใคร ถึงจะเคยพบเจอกันอยู่หลายครั้ง แต่คนที่ไม่ได้มีความสำคัญกับชีวิตเฉินตงหยางจึงเลือกไม่จดจำให้เปลืองพื้นที่สมองบุรุษทั้งคู่ลุกพรวดขึ้นเตรียมระวังตนเฟยฉีรีบคว้าดาบประจำกายมาตั้งท่าพร้อมรับมืออันตรายที่ไม่อาจรู้ล่วงหน้า ถึงจะเป็นเพียงสตรีตัวเล็กๆแต่ยืนยันอะไรไม่ได้ว่านางไร้พิษภัยบางทีนี่อาจเป็นกลลวงของกลุ่มนักฆ่าส่งหญิงสาวท่าทางอ่อนแอมาเป็นนกต่อล่อลวงพรึบ ทันทีที่เข้ามาอยู่ในระยะแสงสว่างของกองไฟ ร่างเล็กทิ้งตัวนั่งกองกับพื้นอย่างหมดแรงอ้ายชิงฝืนร่างกายต่อไปอีกไม่ไหวนางควรจะหมดแรงเป็นลมสิ้นสติอยู่ที่ตีนเขานานแล้ว แต่เพราะโจซูวารอความช่วยเหลือจากนางอยู่อ้ายชิงเป็นความหวังเดียวที่โจซูวามีนั่นทำให้นางกำนันตัวเล็กๆที่ไม่เคยทำอะไรหนักหนามีเรี่ยวแรงเดินทางไกลขนาดนี้มาหาเฉินตงหยาง ข้าเป็นนางกำนันพี่เลี้ยงขององค์หญิงซูวาเพคะอ้ายชิงหอบเหนื่อยน้ำเสียงที่ตอบแผ่วเบาแทบไม่ได้ยินเฉินตงหยางเมื่อได้ยินนามที่ถูกเอ่ยถึงดวงตาคมพลันเบิกขึ้นอย่างตกใจแล้วเจ้ามาทำอันใดที่นี่ ร่างสูงรีบปรี่เข้าไปใกล้ทรุดกายนั่งคุกเข่าลงกับพื้นตรงหน้าอ้ายชิงเฟยฉีจึงรีบตามไปประกบเพื่อระแวดระวังอันตรายให้เจ้านายข้าน้อยมาเพื่อขอความช่วยเหลือจากท่านอ๋องเพคะช่วยเหลือ เพคะความจริงแล้วทุกอย่างที่องค์หญิงซูวาทำลงไปทั้งหมดเป็นเพราะฝ่าบาทมีความคิดจะส่งท่านอ๋องไปอภิเษกเชื่อมสัมพันธ์กับแคว้นอันเพคะองค์หญิงรักท่านอ๋องมากจึงไม่ปรารถนาจะเห็นท่านอ๋องทุกข์ใจ เป็นเชลยสูงศักดิ์ดั่งที่องค์หญิงกำลังประสบอยู่บัดนี้องค์หญิงของหม่อมฉันกำลังตกที่นั่งลำบากท่านอ๋องได้โปรดช่วยองค์หญิงซูวาด้วยเพคะมือเล็กซึ่งเท้ายันอยู่กับพื้นดินยกขึ้นแตะลงบนท่อนแขนกำยำ เล่าเรื่องราวทั้งหมดออกไปอย่างไม่คิดหกส่งสายตาอ้อนวอนขอความเห็นใจเต็มที่ดวงตากลมคลอไปด้วยหยาดน้ำตาซึ่งพร้อมจะรินไหลได้ทุกเมื่อนั่นยิ่งทำให้เฉินตงหยางรู้สึกร้อนรนในใจถึงวิธีที่โจซูวาใช้จะดูเกินไปสักหน่อยแต่จุดประสงค์ก็คือการช่วยเหลือเขาแล้วเหตุนี้เฉินตงหยางจะปล่อยให้นางเผชิญชะตากรรมลำพังได้เยี่ยงไรเล่า นางเป็นอันใด องค์หญิงถูกฝ่าบาทสั่งขังคุกใต้ดินเพคะอาหารที่ได้รับก็เป็นของนักโทษอากาศด้านล่างหนาวเหน็บอับชื้นเสื้อผ้านางขาดวิ่นบดบังร่างกายได้เพียงเล็กน้อย มีเพียงท่านอ๋องคนเดียวเท่านั้นที่ช่วยองค์หญิงได้ได้โปรดเถอะเพคะได้โปรดช่วยองค์หญิงออกจากวังหลวงแสนโหดร้ายนั่นด้วยหม่อมฉันขอขอร้องเสียงของอ้ายชิงขาดห่วง ดวงตาที่ใช้มองจ้องเฉินตงหยางเริ่มเลื่อนลอยและในที่สุดก็สิ้นสติคอพับเซล้มลงตามแรงโน้มถ่วงดีที่เฟยฉีปรี้เข้าไปรับร่างนางได้ทันท่วงทีกลับจวน ข้าจะไปวังหลวง เมื่อได้รับรู้ข่าวคราวไม่คาดคิดของคนที่ทำให้หัวใจแกร่งว้าวุ่นเฉินตงหยางก็เกิดอาการร้อนรุ่มดั่งไฟแผดเผาร่างกายนาทีนี้ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการช่วยโจซูวาออกจากนรกบนดินนั่นอีกแล้ว ร่างสูงลุกพรวดเดินดิ่งไปกระโดดขึ้นขี่ม้ารีบควบตะบึงลงเขาทันทีโดยไม่รอผู้ติดตามที่ยังเก้เก้กังกังกับการอุ้มสตรีตัวเล็กซึ่งหมดสติอยู่ในอ้อมกอด ถึงไม่มีองครักษ์ประจำกายเฉินตงหยางก็สามารถดูแลตนเองจากอันตรายได้เขารู้เพลงดาบและมีวรยุทธ์สูงส่งเฟยฉีจึงไม่ห่วงเท่าไหร่นักที่ผู้เป็นนายควบม้าห่างออกไป ตอนนี้เขาห่วงตัวเองเสียมากกว่า เพราะไม่รู้จะจัดการกับคนที่นั่งอิงแอบอยู่ในอ้อมอกบนหลังม้าตัวเดียวกันกับเขาอย่างไรดีถ้าเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้องชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย